วันนี้เวลา11นาฬิกาส8นาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครทอดพระเตศการแสดงบัลเล่รอบเยาวชนเรื่อง The ั u t c r เก k e r โดยคณะสมราโอเปราแอนเปาเลต์เทเตอร์จากเมืองสมราสาพันธรัฐรัสเซียเป็นการแสดงในโครงการเพื่อเยาวชนในงานมหกรรมศริลป,ปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่27 ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยได้เปิดโลกกระทัดแห่งงานศิลปะได้รับแรงมานันใจจากความงดงามของเสียงดนตรีและการเต้นรำซึ่งจะช่วยเสริมสร้างจินตนาการและปลูกฝังความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองและตระหนักในความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ความฝันสามารถเกิดขึ้นได้จริงเสมอ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสําคัญและมีพระเมตตาต่อเด็กเยาวชนผู้พิการและผู้ได้อโอกาสจึงพระราชทานพระบรมราชาวโรกาสให้เด็กเหล่านั้นได้มีโอกาสร่วมรับชมการแสดงบัลเล่ซึ่งเป็นการรับชมครั้งแรกของเด็กและเยาวชนหลายคนโดยวันนี้มีเด็กและเยาวชนจากโรงเรียนวิทยาลายัยมูลนิธิและสมาคม40แห่งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเข้าร่วมรับชมกว่า1,000คน การแสดงบัลเล่เรื่อง The Nutcracker นำเสนอเรื่องราวแห่งเวทมนตร์ในค่ำคืนคริสต์มาสของเด็กหญิงที่ได้รับตุ๊กตา Nutcracker และต้องเผชิญกับกองทัพราชาหนูด้วยความกล้าหาญของเด็กหญิงจึงช่วยให้ Nutcracker สามารถเอาชนะราชาหนูและแปลงร่างเป็นเจ้าชายรูปงามพาเด็กหญิงท่องไปยังดินแดนแห่งขนมหวานผ่านป่าหิมะและดินแดนมหัศจรรย์ ถือเป็นการแสดงสุดคลาสสิกบอกเล่าเรื่องราวอย่างเรียบง่ายสนุกสนานเต็มไปด้วยความอบอุ่นการแสดงได้ผสมผสานระหว่างจินตนาการดนตรีและภาพฝันโดยคณะสมาราโอเปร่าแอนด์บอลเลเทีเตอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะบอลเล่ชั้นนำที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ยังคงเทคนิคการเต้นบอลเล่ต้นตำรับรัสเซียไว้อย่างเข้มข้นบรรเลงดนตรีโดยวงบุริทิรัลแบงคอกซิมโฟนีออเคสตรา ได้มีนายเยฟกานีโครครอฟเป็นวัทยากรผู้อำนวยเพลงเมื่อจบการแสดงสมเด็จพระนางเจ้า,า,ราพระบรมราชินีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้แทนนักแสดงและวัทยากรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจอันหนึ่งวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบระดมราชินีทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่เด็กและเยาว,วชนที่ร่วมรับชมการแสดงยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้